ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ผมก็ถือโอกาสนะครับ จะพามาชมทุเรียนมาอัปเดตกันนะครับ ที่สวนว่า เป็นไงเนาะทุเรียนที่สวน สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ผมก็จะบอกว่าบ้านสวนออมสินเนี่ยปลูกทุเรียนไว้ประมาณ 14-15 ต้นนะครับ ก็ มีทั้งต้นอายุ 11 เดือน แล้วก็มี 8 เดือน 9 เดือนด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกจริงว่า ประสบปัญหาหลายอย่างนะครับผมเพราะว่าที่นี่เป็น ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวที่เราพยายามจะปรุงดินให้มันปลูกได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยผมเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ อย่างตอนนี้ที่เจอก็คือ เนี่ย ทุเรียนเขาเนี่ยคือแทงยอดมาแล้วยอดไม่พุ่งนะครับ หลายๆ2รอบแล้วยอดไม่พุ่งนะครับ ก็คราวก่อนก็โดนเพี้ยไฟนะครับ เพี้ยไฟเข้าเล่นงาน คราวนี้จะเป็นยังไงยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าแทงยอดมา 2-3 สัปดาห์แล้ว 2 สัปดาห์แล้ว ยอดยังไม่เป็นใบดาบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับไปดูกัน ครับผมอย่างต้นเนี้ย11 เดือนนะครับ11 เดือนประมาณ11 เดือนจำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือน ประมาณ11 เดือนเนี่ยเขาแทงยอดมา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้กลับมานะผมไม่ได้กลับมา ยอดเขาก็อยู่ประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณนี้ครับ มันรู้สึกมันไม่ค่อยมีการพัฒนาสังเกตดูยอดมันเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมฮะ เห็นไหม เหมือนมันจะเหี่ยวๆหรือเปล่าครับอย่างกิ่งเนี้ย สัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้กลับมานะครับ แต่ผมฝากน้องสาวผมอะถ่ายรูปไปให้ดูนะครับ มันเหมือน มันโอเคกว่านี้ยอดอะ มันเหมือนมันน่าจะโอเคกว่านี้แต่พอมาสัปดาห์นี้ปุ๊บ เนี่ยมันเป็นแบบนี้น้ำไม่ขาดนะข้างล่างยังชื้นอยู่เลยนะครับรดน้ำไม่ขาด สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะแต่ ดูสิ เขาจะว่าโดนเพี้ยไฟอีกเหรอ อาทิตย์ก่อนผมเพิ่งพ่นอะบาแมกตินไปเองนะอาทิตย์ก่อนนะครับ จะว่ามีเพี้ยไฟก็ไม่น่าใช่อย่างต้นนี้ไม่เป็นเนี่ยเห็นไหมฮะต้นนี้เป็นทุเรียนเม็ดนะครับ ไม่เป็นนะใบดาบก็ค่อนข้างสวยเนี่ย ทุเรียนบ้านนะครับผมเพาะเม็ดไว้ข้างๆ เดี๋ยวก็จะเสริมขา จะเสริมเป็นเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> ก็เตรียมไว้นะครับ อาการมันแปลกๆครับมันไม่เหมือนตอนแรกๆมันไม่เหมือนช่วง4 เดือนแรก4 เดือน 5 เดือนแรกนะครับแตกใบปุ๊บเนี่ย1 เดือนประมาณสัก1 สัปดาห์2 สัปดาห์เนี่ยเขาจะพุ่งเป็นใบดาบเร็วมาก แต่อันนี้มันรู้สึกมันชะลอชะลอยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้พาชมหลายๆต้นพาชมดูหลายๆต้นเลยนะครับไปดูต้นอื่นต่อ ดูต้นนี้ ต้นนี้ใบดาบเริ่มเป็นใบกลางแล้วนะครับ เริ่มกลางแล้ว เนี่ยดูผมก็ไม่เจอแมลงนะ ใบขี้ออกมาแบบนี้ขอให้ดูเพี้ยไฟ มีไหมมันก็ไม่มีนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะเนี่ยเดี๋ยวพอเวลามันกลางแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เห็นเขียวๆแบบเนี้ย ผ่านไปสักพักหนึ่งเขาจะกลายเป็นแบบนี้ นี่ เหลืองๆแบบเนี้ย ขอบมันจะเริ่มเหลือง จะว่าเค็มปุ๋ยใช่เขาก่อนเนี่ยเขาเค็มปุ๋ย ใส่แล้วรู้สึกใบเหลือง ก็คือใบร่วง ค่อนข้างเยอะ คืออาการเค็มปุ๋ย แต่นี้พอได้ใบใหม่มา พอได้ยอดใหม่มาก็เริ่มกลาง เนี่ยไม่มีแมลงอะไรเข้าทำลายนะ ไม่มีเพี้ยจักจั่นฝอย ไม่มีเพี้ยอะไรอะเพี้ยไฟ มันก็ควรจะดี แต่ข้อมันสั้นเนี่ยดูดิ เนี่ยครับ กระจุกกระจุกยังไงก็ไม่รู้นะ ดูต้นต่อไป ไปดูต้นปลูกใหม่ เห็นไหมฮะ ผม คราวที่แล้วที่ผมปลูกซ่อมไป ผมไม่ได้กางแสลมให้เขา เจอแดดไปเต็มๆ3 สัปดาห์ผ่านมา นี่ มีใบร่วง หมดเลยนะต้นนี้ เนี่ย อาการอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาจะโดน sunburn เห็นไหมเนี่ย โดน sunburn เนี่ยแบบนี้มันเหมือนว่ามันมีการอาการเค็มปุ๋ย อันนี้คือ ต้นเนี้ย ผมเคยใส่ปุ๋ย 25.7 ไว้ นึกออกไหมฮะ แล้วผมดึงต้นเก่าออก แล้วก็เอาต้นใหม่ปลูกแล้วดินเก่ากบ ผมว่านะ เศษปุ๋ยอ่ะ มันยังอยู่ที่ดินเดิม พอกบเข้าไปปุ๊บ รากที่เขากำลังปรับตัวกับดินใหม่ผมเนี่ย สงสัยจะเจอปุ๋ยเก่าเข้าไป อาการเป็นแบบนี้เลย ก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว <laughs> ปล่อยเขาไปก่อน ให้เขาปรับตัวไปก่อน ไปได้ก็คือได้ ไปไม่ได้ก็เดี๋ยวหาปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้ ต้นต่อมานะครับ คือสภาพไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยสักต้นหนึ่งเนี่ย ดูยอดนะครับ ยอดออกมาแห้งๆแบบเนี้ย ผมว่ารากเขาน่าจะมีปัญหาแล้วแหละ แทงยอดออกมาก็แค่เนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมมีกิ่งแห้งด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยมีอาการกิ่งแห้ง เชื้อราเข้ายอดเรียบร้อย เดี๋ยวได้ตัดออกอีกกิ่งเนี้ย นี่อาการปลายใบไหม้แบบนี้ผมจะแก้ไขยังไงเดี๋ยวมาดูต้นที่ว่า อาจจะดูสวยๆตอนแรก มีต้นนู้นนะที่ดูสวยๆนะครับ อย่างต้นเนี้ย ตอนนี้เริ่มแทงยอดปิ่มๆแต่ดูใบเดิมนะเนี่ยไหม้แบบเนี้ย ทุกใบเลย เนี่ยทุกใบทั้งที่ก็ยังไม่ได้พ่นอะไรสารเคมีอะไรหนักหนาอะไรเข้าไปเลย เนี่ยกรอบทุกใบ นะครับ เนี่ยแล้วมันจะแข็งแรงได้ไงดูสิเนี่ย เดี๋ยวผมจะตั้งสมมติฐานใหม่แล้วจะลองปรับแก้ เป็นไงก็คือเป็นกันนะครับ เป็นทุกต้นเลยนะเป็นทุกต้นต้นนู้นก็เป็นต้นที่ว่าสวยๆประจำสวนก็เป็น นะครับแถวนี้ทั้งแถวก็คืออยู่ที่ประมาณ 8-9 เดือนนะครับได้เท่านี้ ได้ <laughs> เท่านี้จริงๆนะครับไม่ได้สวยอะไรมากเลย แล้วเดี๋ยวมีต้นที่แย่เดี๋ยวผมพาไปดู ผมตั้งสมมติฐานก่อนยืนตรงนี้แหละไม่ร้อน ผมตั้งสมมติฐานให้ก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวผมจะแก้สมมติฐานนี้ เท่าที่ผมแก้มานะ ผมเสริมไนโตรเจน ก็คือเป็นพวกปุ๋ยไนโตรเจนทั้งหลายพวกเคยใส่2577ก็เค็มปุ๋ยไปครั้งหนึ่ง ก็นานมาแล้ว เดือนหนึ่งแล้วเดือนกว่าแล้ว แล้วก็ เปลี่ยนมาใช้เป็น633นะครับอันนี้ใส่633เป็นครั้งที่2อย่างรอบใบอันนู้นอะ ตัวเนี้ยแตกใบใหม่ อยู่ดูต้นนี้ ก่อนจะตั้งสมมติฐาน ต้นนี้มีใบใหม่ ใบชุดใหม่อยู่ไหนใบชุดใหม่อยู่นี่ เนี่ย ใบชุดนี้ยังไม่เคยโดนสารเคมีอะไรเลยนะเอาออกมาแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย ขาดธาตุอาหาร ชัวร์ๆเนี่ย ขอบใบก็จะเริ่มซีดก่อน ทั้งที่ยังไม่โดนปุ๋ยอะไรเลยนะเนี่ย นี่ทั้งแถบเลย เห็นไหม แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งสวนเลย เดี๋ยวผมตั้งสมมติฐานไว้2ข้อ นะครับ ผมตั้งสมมติฐานไว้2ข้อข้อแรก ผมจะมุ่งประเด็นไปที่น้ำก่อน นะครับ น้ำผมเนี่ย เป็นน้ำที่อยู่ในบ่อนะครับเป็นน้ำที่อยู่ในบ่อไม่ได้น้ำคลองธรรมชาติ สะอาดไหมผมว่าสะอาดนะครับ สะอาด แต่ผมว่ามันอาจจะมีพวก หินปูน นะครับ ผมว่ามันเป็นหินปูน ผมว่าน้ำเนี่ยมันมีหินปูนสังเกตดูนะเนี่ยต้นมันจะซี่ๆขาวๆพวกมันซี่ๆขาวๆนะครับ ผมว่าเป็นไปได้นะครับ ปลายใบเริ่มไหม้หน่อยๆแล้ว เดี๋ยวพอไหม้เป็นรูปตัววี ไหน นี่จะไหม้เป็นรูปตัววีแบบนี้เดี๋ยวนะเห็นไหม เป็นรูปตัววีแบบนี้ เนี่ย ทุกใบทุกต้นนะครับเนี่ย ผมจะสันนิษฐานว่ามันขาด โพแทสเซียมกันแล้วกันนะครับ ผมสันนิษฐานก่อนว่าผมตั้งสมมติฐานใหม่ น้ำมีปัญหาที่ผมจะหาซื้อตัววัดค่าน้ำมานะครับในดูต้นอื่น กลับไปที่เดิมก่อนร้อน ผมจะตั้งสมมติฐานว่า พืชเนี่ยขาดโพแทสเซียม ตัว K นะครับเป็นปุ๋ยหลักอาหารหลัก NPK ก็คือตัวท้ายนั่นแหละครับตัว K โพแทสเซียม มันมีหน้าที่อะไรโพแทสเซียมเขาบอกว่ามันสำคัญมากสำหรับทุเรียนนะครับในการ ขนส่งอาหารขึ้นจากใบลงรากจากรากขึ้นสู่ใบอะไรก็ไม่รู้ละจากรากจากใบไปสู่ท้องกิ่ง นะครับ เนี่ย รากเขาอาจจะ ดูดอาหารขึ้นมาไม่ได้มันหรือมันยังไงสักอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการถ่ายอาหาร ผมตั้งสมมติฐานตรงนี้แล้วผมจะแก้ไขยังไง เบื้องต้นผมจะหา เป็น ปุ๋ยเกล็ดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรอใบชุดใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นหาปุ๋ยเกล็ดตัวหลัง สูงมาช่วย นะครับเดี๋ยวจะหาปุ๋ยตัวหลังมาช่วย เนี่ยใบชุดใหม่ มันจะเป็นแบบนี้เหมือนขาดธาตุสารอาหาร ซึ่งผมพ่นธาตุรวมไปแล้วนะพวกแมกนีเซียม แคลเซียม โบรอนสังกะสีอะไรพวกนี้ผมพ่นไปหมดละ ปุ๋ยดินก็คือปุ๋ยทางดินก็คือ633นะครับ ปุ๋ยทางดินคือ633ที่ผมใช้ นะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าทุกรอบใบ นะครับเอาดูต้นเก่า ทุกรอบใบเขาจะเป็นแบบนี้นี่ เนี่ย อันนี้ใบใหม่เริ่มเป็นแล้วเห็นไหมฮะ ขอบเริ่มซีด ซึ่ง แก้ไม่หายตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยคือแก้ไม่หายนะครับแก้ไงแก้ไม่หาย อย่างต้นนี้ก็จะเริ่มเป็น ต้นนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนี่ยใบปกติมันต้องเป็นแบบนี้ทุเรียน เนี่ยเขียวเข้มทั้งใบ ถ้ามันไม่เข้มขอบใบมันก็จะสีเดียวกันเท่ากับกลางใบหมดเห็นไหมฮะ ต้นนี้ก็พอมีบ้างเห็นไหมนี่ จะว่าเค็มปุ๋ยเนี่ยปกติทุเรียนมันต้องใบแบบนี้ นี่ แบบนี้เนี่ย ทุเรียนเม็ดไม่เป็นนะครับ ลายๆอาจจะมีบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ความสำคัญไปที่ โพแทสเซียมด้วยนะครับจะตั้งสมมติฐานใหม่น้ำนะครับ เนี่ยบ่อผมอยู่นี่ใช่ไหม คลองผมอยู่นู่น ผมจะย้ายปั๊มไปไว้ที่คลองเอาน้ำคลองขึ้นมาลดแทนนะครับ เดี๋ยวว่างๆก่อนหยุดยาว 4-5 วัน สัปดาห์ก่อนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะย้ายปั๊มไปไว้นู่นสูบขึ้นมา ลดน้ำคลองก็จะเป็นน้ำคลองธรรมชาติละ คลองส่งชลประทานธรรมชาติละ ก็อาจจะดีกว่าน้ำในบ่อผมนะครับน้ำในบ่อผมมันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่ง มันก็จะมีทั้งน้ำฝน นะครับแล้วก็ อะไรหลายอย่างอ่ะผมไม่รู้อ่ะมันเป็นน้ำซึมเนี่ยน้ำจากเนี่ย ซึมเข้าไป นะครับแล้วก็เป็นน้ำทิ้งนะครับน้ำทิ้งจากบ้านเรือนอ่ะไหลมาตามคลองเล็กๆแล้วก็ซึมลงบ่อนะครับแต่ปลาไม่เป็นไรนะปลาไม่เป็นไรแต่ ก็ ถ้าเปลี่ยนได้ผมว่าน้ำคลองน่าจะดีกว่าเพราะว่าน้ำคลองมันมาจาก ฝนมาจากเขื่อนมาจากแม่น้ำไหลเข้ามาผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่าน้ำในบ่อผมแน่นอน สมมติฐานข้อแรกคือน้ำข้อ2มาพูดถึงโพแทสเซียมกันนะครับผมไปได้ยินมาว่าโพแทสเซียมเนี่ยจะเป็น เวลาที่พืชมันปรุงอาหารได้ปุ๊บเนี่ยใบมันกลางใช่ไหมใบกลาง รากดูดสารอาหารขึ้น มาทำให้แทงเกิดยอด เสร็จ ใบดาบใบเพสลาดใบแก่สังเคราะห์แสงได้ปุ๊บ โพแทสเซียมจะเป็นตัวถ่ายอาหารช่วยในการถ่ายอาหาร เป็นตัวเหมือนรถขนส่งครับส่งอาหารเข้าท้องกิ่งลงไปที่รากเพื่อแทงรากใหม่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะหาปุ๋ยเกล็ดตัวหลังสูง มาฉีดนะครับมาฉีดพ่นในช่วงที่ ใบเพสลาดนะครับ เดี๋ยวลองดูพอใบเพสลาดแบบเนี้ยเพสลาดอ่อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลอง อาจจะเป็นปุ๋ยเกล็ด15 15 15หรือ20 20 20อะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีโพแทสเซียมด้วยนะครับจะมาช่วย ลองดู เดี๋ยวลองหมดเลยเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะ นะครับ ผมแก้ไม่หายสักที <laughs> ไออาการปลายใบไหม้เป็นรูปตัว V แบบเนี้ยเห็นไหมไหม้ตัว V นะครับมันจะมี ไหม้เป็นสองแบบนะไหม้แบบ เหมือนรูปตัวอะไรอะ V คว่ำ V หงายอะไรเนาะ เห็นเขาบอกว่าปลายใบไหม้มันก็เกี่ยวกับธาตุของโพแทสเซียมด้วยนะครับเกี่ยวกับการถ่ายอาหารอะไรอย่างเงี้ยอาจจะส่งอาหารขึ้นไปหา ใบ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยดูดอาหารมาแล้วส่งอาหารขึ้นไปไม่เพียงพอส่งไม่ดี อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมตั้งสมมติฐานไว้2ข้อแล้วเดี๋ยวผมจะแก้แล้วเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่า ใบชุดนี้เนี่ยที่แทงยอดอ่อนมาเนี่ยผมจะทำให้มันสวยได้ไหม โดยสมมติฐาน2ข้อที่ จะแก้ไขมันนะครับระหว่างน้ำ กับ ค่าธาตุโพแทสเซียมนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางดินผมเนี่ยมี633อยู่แล้ว633กับธาตุรวมอีก ครบ 16ธาตุนะครับส่วนทางใบผมก็จะให้ครบ16ธาตุเหมือนกันก็คือจะซื้อพวกคีเลตธาตุรองเสริมรวมมาพ่นปกติ นะครับพ่นตามรอบใบ แต่จะบวกตัว NPK เข้าไปด้วย อาจจะหนักไปทาง K หรือ NPK เท่ากันเช่น20 20 20 อย่างเงี้ย ผมจะพ่นมัน ครับ <laughs> ผมเห็นหลายเพจพ่น NPK ทางใบอยู่นะ ผมก็จะลองแล้วล่ะ ก็คือเป็นพวกตระกูลปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำนะ เป็นปุ๋ยเกล็ดกับปุ๋ยน้ำ ฮอร์โมนเนี่ยผมจะแยกเป็นพวก ธาตุรองเสริมนะครับ แต่ถ้าผมพูดว่าปุ๋ยคือธาตุ NPK นะที่ผมจะพ่นทางใบ เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูชุดนี้นะเนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยอีก6ต้น7ต้นฝั่งแถบทางเพื่อนบ้าน ไม่ work เลยนะ ไม่ work เลยสักต้นเดียวนะครับ เป็นเหมือนกันหมดเลย นะครับ ใบไม่สวยเลย ส่วนทางเนี้ยอีก7ต้น8ต้นที่อยู่ทางโซนเนี้ยเนี่ยโซนตรงเนี้ยที่เห็นนะ work เนี่ย อันเนี้ย มันเป็นหน้าดินที่ผมเอามาโถมเนาะเป็นหน้าดิน ส่วนทางนู้นอ่ะเป็นดินก้นบ่อที่ผมขุดมาจากบ่อแล้วเอาไปปลูก ไม่ work ครับไม่ work โคกพวกนี้ดินค่อนข้างผมว่าร่วนซุยกว่าทางนู้นทางนู้นคือแบบแทงยอดออกมาแล้วเหมือนรากมันไม่ค่อยเดินมันแน่นมันอะไรอย่างเงี้ยครับ15 นาทีละโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้แหละฮะพี่เพราะว่าผมอยากให้พี่ๆได้เห็นว่าเนี่ยผมปลูกทุเรียนดินเหนียวเนี่ยมันและอาการมันออกมาเป็นไงผมจะแก้ไขยังไงผมจะแก้ไขมันไปเรื่อยๆนะตอนแรกอะผมก็คือฉีดพ่นตามรอบใบใส่ปุ๋ยตามรอบใบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเหมือนมัน ต้นมันเริ่มทรุดลงเมื่อสักประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย2 เดือนหลังมาเนี่ย ตั้งแต่ช่วงปลายเมษามาเนี่ย สุกต้นมันทรุดลงยอดมันกิ่งก้านมันไม่พุ่งออกเห็นไหมฮะเนี่ยมันยอดมันกระจ่องกระจ่องอยู่อย่างนี้ โอเคครับขออภัยเมื่อกี้แบตเตอรี่หมดนะครับ ต่อเลยนะครับอย่างต้นเนี้ย กี่ครั้งกี่ครั้งนะครับใบก็จะไหม้เป็นแบบนี้ตลอดเนี่ยจะไหม้เริ่มจากปลายใบเข้าไปเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวผมจะอย่างที่บอกสมมติฐานสองสมมติฐานเดี๋ยวผมจะแก้ เดี๋ยวจะหา ปุ๋ยน้ำนะครับเป็นปุ๋ยตัวหลังสูงหรือสูตรเสมอ มาฉีดพ่นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีกประมาณสัก2 เดือน ใบชุดนี้กลางเดี๋ยวผมจะเริ่มแก้จากใบชุดนี้เนี่ยใบยอดชุดนี้ที่เขาจะเริ่มแทงออกมาปิ่มๆเนี่ย เดี๋ยวถ้าเขากลางปุ๊บ ก็จะเริ่มให้อาหารตามสมมติฐานที่ผมตั้งไว้นะครับ อย่างที่บอกครับก็คือทดลองกันไปทดลองกันไปเพราะว่าส่วนนี้ผมทำมาเพื่อทดลองอยู่แล้วนะครับเพราะแถวนี้ไม่ใช่โซนไม่ใช่ถิ่นฐานของเขานะครับ ดินเหนียวนะครับดินเหนียว ใช้ดินเหนียวในการปั้นโคกนะครับมันก็ ต้องทดลองกันไปนะครับ จนกว่าเราจะเจอจุดที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ ค่อยลงทุนกับเขานะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าผมจะแก้ไขทุเรียน ทั้งแปลงนี้ ด้วยวิธีการที่ตั้งสมมติฐานไว้2ข้อนะครับ ว่าจะสามารถทำให้ทุเรียนเนี่ยกลับมาใบสวยเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ นะฮะเนี่ยปกติทุเรียนต้องใบแบบนี้นี่ อันนี้เป็นต้นเม็ดนะครับ ที่ผมปลูกไว้ เป็นทุกต้นเลยนะเป็นทุกต้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยว มาติดตามกันนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะอัพคลิปทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมทำอะไรเขาไปบ้าง อย่างเมื่อเช้านะครับ พ่น อะบาแมกตินนะครับ เพื่อป้องกันยอดอ่อนให้เขาแล้วทุกต้นเลยนะครับพ่นตอนเช้าพอดีผมพ่นตอนเย็นไม่ได้เมื่อวานคือฝนตกก็เลยพ่นไม่ได้นะครับ ก็เลยมาพ่นตอนเช้าวันนี้แล้ววันนี้แดดก็ปกติ นะครับ แดดไม่แรงนะครับ ยอดไม่น่าจะเป็นอะไร ไม่น่าจะไหม้เพราะสารเคมีที่ผมพ่นไป ก็คือตัวยาอะบาเมกตินนะครับ ผสมไปนะครับก็คือ1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ไม่ได้เกินโดสนะฮะเป็นอัตราโดสปกติของเขาเองนะครับ เคยพ่นแล้วยอดไม่เป็นอะไรเนาะก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า ยอดชุดนี้ จะแทงออกเป็นใบดาบไหมนะครับ ผมคิดว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย น้องสาวผมส่งรูปไปให้ดูเป็นลักษณะนี้เลย เผื่อมันแดงกว่านี้อีกนะครับ เนี่ยมันจะสวยกว่าสัปดาห์นี้อีกนะฮะแต่พอมาสัปดาห์นี้แทนที่จะเป็นใบดาบกลับไม่ใช่นะฮะเนี่ยกลับยอดแปลกๆแบบนี้ เนี่ยไม่พุ่ง เห็นไหมฮะ มันไม่พุ่ง มันเป็นได้หลายอย่างนะฮะ รากอาจจะไม่ดูดน้ำขึ้นมาก็ได้นะครับ เนี่ยดูโคนใหญ่แล้วนะ เนี่ย โคนใหญ่แล้วนะ อันเนี้ย11 เดือน กำรอบพอดีนะครับ ประมาณท่อประมาณ1นิ้ว นะครับ น่าจะได้นะประมาณ1นิ้ว นะครับ เนี่ย โคนก็ชื้นนะครับ ชื้นดีเพราะเมื่อวานฝนตกเยอะ นะฮะดินผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้ดู เม็ดปุ๋ยยังอยู่เลย633อินทรีย์เคมีนะครับ ดินผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะ มันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป พอดีผมอยากให้ทราบว่าผมต้อง แก้ปัญหาอย่างไรนะครับ แล้วตอนนี้ตั้งสมมติฐานยังไง เดี๋ยวแก้ไป พร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวจะทดลองนะครับ แล้วก็จะแก้ให้ เพราะว่าผมไปได้ยินเกี่ยวกับธาตุโพแทสเซียมมานะครับ มันเป็นเหมือนรถ ขนส่งนะครับ ก็เดี๋ยว มารับชมกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ